สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองสาว The Letter Post
Service
ในช่วง The Letter News
The Letter News
พบกันเป็น
ประจำอยู่แล้วนะคะ
ประจำวันจันทร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ในช่วง The Letter News แบบนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารนำมาฝากท่านผู้ฟังกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะวันนี้ก็เช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะนะคะก่อนเราจะไปติดตามข่าวสารขนส่งที่เรานำมานะคะที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะหรือเล่าสู่ลูกค้าฟังนะคะเดี๋ยวเราเช็คเสียงก่อนนะคะว่าโอ้ยเสียงดีไหมนะคะภาพชัดไหมนะคะเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะดิฉันขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้พวกเราสองสาวตัวเล็กๆนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ <laughs>
สองสาวตัวเล็กอยู่ตรงนี้นะคะฝากแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากแชร์ด้วยนะคะตอนนี้นะคะใครที่ เข้ามาแล้วนะโอ้สวัสดีค่ะ 500,000 คนดูนะคะ 800,000 คนดูแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เว้อ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีแล้วก็ขอบคุณหัวใจทุกๆดวงที่ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเช็คเสียงกันเนาะ ภาพชัดเสียงชัด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกดหนึ่งให้เราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอุ้ย
อุ้ย <laughs> นะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะสองสาว The Little นะคะนะคะเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
รับฟังกันเลยดีไหมคะว่าวันนี้เรามีข่าวขนส่งอะไรนะคะมาฝากท่านผู้ชมบ้างนะคะโอเคนะคะภาพชัดนะคะขอบคุณนะคะนะคะเดี๋ยวเราไปข่าวแรกกันเลยนะคะในส่วนของข่าวแรกของเราที่นำมานะคะก็จะเป็นนะคะเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
นะคะขนส่ง Orange Express โอ้นะคะดูเป็นชื่อใหม่เลย
อ่า
นะคะเป็นชื่อใหม่ Orange Express นะคะคืออะไรเอ่ยนะคะก็คือ
คืออะไรเอ่ย
เป็นบริการนะคะที่สบายนะคะสบายเทคนั่นเองนะคะเปิดบริการ Orange Express นะคะนายชูเกียรตินะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะคะหรือสบายนะคะเปิดเผยถึงบริการ Orange Express นะคะในร้าน Drop Off นะคะในเครือสบายทั้งนี้บริษัทและ
ค่ะ
Kerry Express นะคะมีการร่วมมือกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะและสำหรับร้าน Drop Off ซึ่งเป็นธุรกิจแฟรนไชส์รับฝากส่งพัสดุนะคะที่กำลังมีอัตราการเติบโตนะคะอย่างต่อเนื่องการปรับปรุงบริการนะคะ ทำให้เราให้บริการสำคัญมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อให้บริการรับส่งพัสดุของกลุ่ม Drop Off นะคะในเครือสบายสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างมีคุณภาพนะคะเราจึงได้ร่วมกับ Kerry Express นะคะและได้ร่วมมือกันอย่างดีโดย Kerry Express จะเข้าดูแลเรื่องของการรับฝากพัสดุนะคะการขนส่งให้กับกลุ่ม Drop Off นั่นเองนะคะในเครือบริการของเรานะคะใช้ชื่อบริการว่า
ค่ะ
Orange Express นะคะนอกจากได้รับการรองรับจาก
อืม
Kerry Express แล้วนะคะยังอยู่ภายใต้การควบคุมให้บริการ และคุณภาพจากเคอรี่นะคะซึ่งเป็นผู้นำด้านธุรกิจส่งพัสดุของประเทศที่มีบริการที่ดีที่สุดอีกด้วยนะคะอันนี้ก็คือ
อืม
Orange เนี่ยคือบริการใหม่นะคะที่ทางสมายร่วมมือกับเคอรี่นะคะเปิดให้บริการโดยมีคุณภาพนะคะแล้วก็ในส่วนของระยะการดูแลทุกอย่างนะคะภายใต้
ค่ะ อืม
Kerry Express นั่นเองค่ะและการที่สบายได้สนับสนุนงบประมาณทางการตลาดนะคะในส่วนนี้เพื่อให้บริการขนส่งที่มีราคาถูกและได้มาตรฐานนะคะซึ่งสามารถเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในชุมชนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ
และผู้ใช้บริการนะคะมั่นใจได้เลยว่าการส่งพัสดุจากร้าน Drop Off นะคะในเครือสบายด้วยบริการ Orange Express นะคะผ่านร้าน Drop Off ทั้ง2แบรนด์นี้นะคะโดยเริ่มจากร้านชิปสมายนะคะและพัด
ค่ะ
Express จะได้รับการนะคะที่ได้รับมาตรฐานรับรองคุณภาพขนส่งโดย Kerry Express นะคะและราคาที่สามารถแข่งขันในตลาดปัจจุบันได้นะคะคือเริ่มต้นราคาถูกเลย
อืม
นะคะและได้มาตรฐานนั่นเอง นายก่อเกียรตินะคะ Head of Channel Management นะคะบมจ.สบายเทคโนโลยีกล่าวว่าการบริหารขนส่งนะคะ Orange Express นะคะ Orange Express หรือจะเรียกอีกชื่อว่าน้องส้ม
น้องส้มค่ะ
ใช่ค่ะน้องส้มส่งไวสบายกระเป๋านะคะเริ่มเปิดให้ใช้นะคะก่อนที่ร้านชิปสมายและพัดเอ็กเพรสนะคะตั้งแต่วันที่16ธันวาคมที่ผ่านมารวมกัน 6,000 กว่าสาขาทั่วประเทศนะคะแล้วสามารถจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ให้บริการและเจ้าของร้านแฟรนไชส์ด้วยนะคะก็คือมีโปรโมชั่นด้วย
อืม ค่ะ
นะคะสำหรับลูกค้าที่มาส่งก็ได้คะแนนนะคะแล้วก็ในส่วนของเจ้าของแฟรนไชส์เองก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะโดยลูกค้าที่ส่งพัสดุของเรานะคะผ่านบริการ
อืม ค่ะ
Orange Express นะคะส่งทุกวันก็สามารถลุ้นรับโทรศัพท์มือถือได้ทุกวันนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ยิ่งส่งยิ่งใช้บริการนะคะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลโทรศัพท์มือถือนะคะโดยจะแจกทุกๆวันนะคะวันละ2เครื่อง
อา อ๋อทุกวัน
สำหรับผู้โชคดีที่มาใช้บริการและเจ้าของแฟรนไชส์นะคะโดยรวมมูลค่ามากกว่า
ค่ะ
700,000 บาทตั้งแต่ 5 มกราคมจนถึง 19 กุมภาพันธ์นะคะ
อา
แล้วก็ประกาศนะคะจะประกาศรางวัลผ่านเว็บไซต์นะคะของบริษัทนั่นเองนะคะ
ค่ะ
และ ภายในปีนี้นะคะสบายยังจะวางแผนนะคะขยายบริการ Orange Express นะคะไปในกลุ่มแฟรนไชส์
อืม
Drop Off ที่เหลือได้แก่ร้าน The Letter Post Service
ค่ะ
นะคะและก็ Point Express นั่นเองอีกกว่า 2,000 สาขาทั่วประเทศ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือในส่วนข่าวสารแรกที่เรานำมาฝากOrange คืออะไรนะคะ
อา
Orange หรือน้องส้มก็คือบริการที่เราจะให้บริการผ่านร้าน
น้องส้ม
Drop Off นะคะซึ่งก็จะมีมาตรฐานนะคะแล้วก็คุณภาพนะคะโดยรับประกันจาก
ค่ะ
Kerry Express นั่นเองใช่ค่ะ
เคอรี่เอ อา
โอ้อันนี้คือข่าวสารแรก
ข่าวแรกค่ะ
ใช่ค่ะนะคะก็คือเดี๋ยวของเราก็จะเปิดใช้เหมือนกันนะคะซึ่งภายในปีนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีให้บริการผ่านหน้าร้าน
อืม
The Letter ราคาถู
ค่ะ
กมากนะคะแต่ว่าดูแลคุณภาพพัสดุเป็นอย่างดี
อ่า
นะคะยังไงฝากติดตามเราไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปข่าวสารที่2นะคะ
ค่ะ
Kerry นะคะอัปเดตหมดห่วงเรื่องของหายนะคะก็มาอัปเดตช่องทางนะคะให้ติดต่อว่า Kerry ถ้าต้องการเคลมจัดให้นะคะติดต่อง่ายๆได้6 ช่องทางนะคะ1สายด่วนหรือ
ค่ะ
call center นะคะ1217นะคะเว็บไซต์นะคะ th.kerryexpress.com นะคะหรือจะ add ไลน์ค่ะ @kerryexpress นะคะอีเมลนะคะ
อืม
th.ex.callcenter@kerryexpress.com นะคะ
อืม
Kerry Express Parcel Shop นะคะหรือจะเป็นแอปพลิเคชัน Kerry Express นะคะร้านของเราก็มีการฝากส่งพัสดุเหมือนกันนะคะสามารถเช็คเลขพัสดุผ่านเว็บไซต์
ค่ะ อืม
Kerry ได้นะคะ
ค่ะ
ใครที่ส่งหน้าร้าน The Letter ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ผ่านเว็บไซต์เช่นกันค่ะ
ค่ะ ก็ผ่านไปสำหรับข่าวสารเรื่องราวดีๆ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับ ใช่ค่ะ
เนาะ ทีนี้ไปต่อกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น ประกาศนะคะประกาศเตือนจากขนส่งแฟลชเอ็กเพรสของเรานะคะ
ค่ะ
ขณะนี้นะคะมีมิจฉาชีพแอบอ้างแฟลชเอ็กเพรสเพื่อหลอกลวงให้ได้มาซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลหรือทรัพย์สิน
อืม ค่ะ
โดยแฟลชเอ็กเพรสขอยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าว
ค่ะ
ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านอย่าหลงเชื่ออย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือโอนเงินโดยเด็ดขาดตามประกาศดังนี้นะคะ
อืม ค่ะเดี๋ยวเราไปอ่านประกาศฟังประกาศกันนะคะ
เรียนผู้ใช้บริการแฟลชเอ็กเพรสทุกท่านขณะนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อแฟลชเอ็กเพรสเพื่อหลอกลวงให้ได้มาซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลหรือทรัพย์สินโดยแฟลชเอ็กเพรสขอยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าว
ค่ะ
ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านอย่าหลงเชื่ออย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือโอนเงินโดยเด็ดขาด
ค่ะ
บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อผู้ที่นำชื่อไปกระทำความผิดอย่างถึงที่สุด
ค่ะ
จากบริษัทแฟลชเอ็กเพรสนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะมีมิจฉาชีพแบบเยอะมากๆใช่ค่ะทุกๆแทบจะหลากหลายขนส่งอยู่นะไปรษณีย์ไทยก็เจอเช่นกันนะคะเกี่ยวกับมิจฉาชีพเนาะจะโทรมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างเป็นทนายบ้างหรือเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งบ้าง
อืม ระบาด ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้จ่ายให้ชำระในส่วนนี้ถ้าจ่ายวันนี้เดี๋ยวจะปิดคดีให้ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะเจอเหตุการณ์กรณีแบบนี้หรือคล้ายๆแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้สงสัยแล้วก็ให้
ติดต่อไปที่
ใช่ค่ะให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เลยนะคะตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากๆนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเลย ใช่ อืมใช่
ไปบันทึกประจำวันวันหนึ่ง
ค่ะ
40-50 รายก็มีนะคะบางจังหวัดนะคะตามที่เราได้ข้อมูลมา
อืม ใช่ ค่ะ
เนาะก็ขอให้ ผู้ใช้บริการลูกค้าทุกท่านคุณพี่นะคะทุกท่านนะคะติดตามข่าวสารแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีข่าวสารอะไรอัปเดตข้อมูลเราก็จะมาอัปเดตในหน้าเพจของเราแบบนี้มาแจ้งมาประชาสัมพันธ์บอกต่อ
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าแบบนี้นะคะ
นะคะเพราะว่าเนาะอย่างนี้เจอเลยนะคะเจ้าหน้าที่ร้อยเวรนี่บอกเลยว่าโอ้เยอะมากเนาะนะคะ
ค่ะ ขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังเจอเอง
อืม เจอเองนะคะ
มี
ใช
มิจฉาชีพนำชื่อนำยศนะคะไปแอบอ้าง
่ อืม
เรียกให้
โอนเงินเราอย่าไปหลงเชื่อเลยนะคะ
ชำระ ไม่รู้ว่าจะสงสารใครดีนะคะตอนนี้
ไม่ต้องเลย ใช่
พี่ตำรวจก็น่าสงสารนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
เห็นใจทุกๆฝ่ายเนาะ
ค่ะยังไงเราก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะนะคะเดี๋ยว
ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับขนส่งนะคะมีขนส่งน้องใหม่ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แอร์เอเชียเชื่อธุรกิจโลจิสติกส์มีโอกาสเติบโตรุกเปิดตัว Air Asia Express บริการจัดส่งของประเดิมพื้นที่กรุงเทพอัดโปรลดพิเศษ 28% ทุกการจัดส่งโอ้โห
ค่ะ โอ้โหนะคะ
วันที่ 13 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Air Asia Super App นะคะแพลตฟอร์มดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์เปิดตัวบริการ Air Asia Express บริการขนส่งพัสดุในประเทศไทยแล้ววันนี้พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษเลย
ค่ะ
28% โดย Air Asia Express นั้นได้รับการสนับสนุนจาก Teleport นะคะหน่วยงานด้าน โลจิสติกส์ของ Air Asia เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าจะสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกของจะได้รับการจัดส่งที่รวดเร็วและราคาประหยัดทั้งนี้ Air Asia Express จะเริ่มให้บริการในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตนะคะรัศมีการจัดส่งสูงสุด 40 กิโลเมตรและจะขยายเขตให้บริการไปยังปริมณฑลและจังหวัดต่างๆในเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะโดยผู้ใช้ Air Asia Super App นะคะสามารถเลือกระหว่างบริการส่งด่วนภายใน 1 ชั่วโมงหรือส่งภายในวันเดียวภายใน 4-6 ชั่วโมงนะคะผ่านรถจักรยานยนต์โดยสิ่งของจัดส่งที่ให้บริการมีขนาดไม่เกิน
ค่ะ
30 คูณ 30 คูณ 30 เซนก็คือด้านกว้างคูณยาวคูณสูง
คูณยาวคูณสูงค่ะ
เซนติเมตรนะคะหรือหนักไม่เกิน 15 กิโลกรัม
อืม
เป็นข่าวสารดีๆนะคะเป็นขนส่งน้องใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ใน
ขั้นตอน
กรุงเทพอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนาะอยู่ในขั้นตอนการทดลองการส่งอยู่แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ในอนาคตอันใกล้นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในต่างจังหวัดแล้วนะคะ
ทดลอง อาจจะ ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารนะคะที่เรารวบรวมมาอัปเดตนะคะในสัปดาห์นี้กันนะคะ
ในสัปดาห์นี้ค่ะ
The Letter News นะคะเราก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งนะคะมาอัปเดตทุกวันจันทร์นะคะก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะเพราะบางทีเราอาจจะเราอาจจะไม่เคยเห็นเลยไม่เคยได้ยินเลยก็อาจจะได้ยินจากพวกเราก็ได้นะคะก็ฝากติดตามด้วย
ค่ะ ค่ะ ติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์ไว้เลยกดติดตามไว้เลยนะคะหน้าเพจ Facebook The LETTER POST Service นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับบริษัท The LETTER Post คืออะไร บริษัทของเรานะคะเป็นบริษัทที่รวบรวมขนส่งไว้ในร้านเดียวนะคะซึ่งรวบรวมมากกว่า
ค่ะ
8 ขนส่งเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทย
ใช่ค่ะ
Flash Express Kerry DHL รวมไปถึง Ninja Van SCG CJ และ True E-Logistics อีกด้วยลูกค้าสามารถเลือกใช้บริการได้ทุกขนส่งเลยเพียงไปแค่ร้านเดียวเท่านั้น
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะที่กำลังอยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองอยากมีเป็นธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะบริษัท The Letter ขออนุญาตแนะนำแพ็กเกจน่ารักน่ารักนะคะให้คุณลูกค้าเลือกลงทุนแล้วกันเนาะเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืม
สำหรับแพ็กเกจมีอยู่ที่
1,990
1,990 บาท 6,500 19,999 65,000 แล้วก็ 250,000 นะคะมีหลากหลายรูปแบบไว้ให้ลูกค้าเลือกนะคะให้ถูก ราคาเนาะ
ใช่ค่ะก็เอาตามที่เราแบบอุ๊ยเราอยากลงทุนนะคะที่เราโอเคเราไหวนะคะว่าอย่างเช่นเรามีอุปกรณ์แล้วนะคะคุณพี่อาจจะขายของออนไลน์นะคะเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะมีอุปกรณ์แล้วบางส่วนเนาะ
อา ใช่ค่ะมีเครื่องปริ้นและมีเครื่องชั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอารูปแบบ1,990บาท
ค่ะ รูปแบบน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้เนาะเรายังไม่มีอุปกรณ์เลย
อา ค่ะ ใช่
เนาะก็จะเป็นตัว 6,500 แพ็กเกจน่ารักมากนะคะคุณลูกค้าค่ะลงทุนครั้งเดียวจบเลยนะคะไม่มีรายเดือนรายปีต่อสัญญาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยไม่เข้าใจส่วนไหน
อืม ค่ะ
ไม่เข้าใจในขั้นตอนการทำงานแบบไหนหรือเอ๊ะฉันจะทำได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินหลังบ้านได้ตลอดสัญญาเลยนะคะในขั้นตอนแรกเอ๊ะต้องทำยังไงบ้างต้องมีพื้นที่หน้าร้านไหมหรือต้องอะไรยังไงนะคะติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
0661153511 นะคะเรามีทีมเจ้าหน้าที่
ให้ข้อมูลนะคะ
ให้ข้อมูลทีมขายแนะนำขั้นตอนการทำงานเนาะเราจะไม่ทอดทิ้งกัน <laughs> เราจะไม่ทอดทิ้งกันตลอดสัญญาเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
หมดสัญญาปุ๊บทำยังไงเอ่ย
ค่ะแล้วก็เราเซ็นสัญญาใหม่นะคะเซ็นสัญญาใหม่แต่ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนรายปีนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะเป็นการต่อสัญญาเท่านั้นไม่มีรายเดือนรายปีต่อสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อา ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะโอ้โหก็คือคุ้มมากเลยนะคะสำหรับใครที่เอ๊ะนะคะพี่อาจจะ ขายของนะคะแล้วอยากเพิ่มช่องทางรายได้
ค่ะ อืม
แต่ไม่มีอุปกรณ์ก็เริ่มต้น
ค่ะ
6,500 บาท
6,500
แต่ถ้าใครอยากได้รูปแบบที่จัดเต็มเลยนะคะพอดีพี่ขี้เกียจไปแบบหานั่นหานี่นะคะ
จัดเต็ม อ่า
ก็เอารูปแบบ 19,999
ถูกต้องค่ะ
นอกจากได้8ขนส่งและคุณพี่ก็ได้บริการเสริม
บริการเสริม
อาทิเช่นพรบนะคะประกันภัย
ค่ะ อืม
สินเชื่อ
อ่า
นะคะแล้วก็สินเชื่อทะเบียนรถเงินติดล้อก็สามารถแจ้งเคสแล้วก็ได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่น
ค่ะ ค่ะ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟได้ด้วยในแพ็กเกจนี้นะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ อยู่ในชุมชน
พื้นที่ใช่ค่ะพื้นที่ใกล้เคียงบ้าน
อ่า
ครอบครัวชุมชนที่อ่ยู่ห่างไกลในตัวอำเภอไม่อยากเดินทางเนาะไม่สะดวกในการเดินทางก็แนะนำแพ็กเกจ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
19,999 บาทได้รายได้จากงานส่งพัสดุแล้วก็ได้รายได้จากงานบริการเสริมส่วนนี้ด้วยเหมาะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อืมนะคะ แต่ถ้ารูปแบบนะคะที่แบบลงพื้นที่เลยคุณพี่อาจจะอยากอุ้ยพี่ขี้เกียจไปหาซื้อแยก
ค่ะ จะเป็น
นะคะพี่น้องเตรียมมาเลย
ค่ะ
ก็ 65,000
65,000
นะคะ
เตรียมแค่ โต๊ะทำงาน
เคาน์เตอร์ใช่ค่ะ
เตรียมแค่โต๊ะทำงานพื้นที่หน้าร้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตเตรียมไว้ให้แค่นี้นอกนั้นเดี๋ยวเรายกขบวนไปให้หมดเลย
ค่ะ อืม
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะจัดตกแต่งร้านให้อบรมงานให้ที่หน้าร้านเลย
อืมก็
นะคะสำหรับรูปแบบ 65,000 บาท
แต่ถ้าเกิดว่าโอ๊ยนะคะพี่เดี๋ยวพี่ขอเตรียมแค่อินเทอร์เน็ตได้ไหม
ได้เช่นกันค่ะ
<laughs> นะคะ ก็เตรียมไปเลยค่ะรูปแบบ
ค่ะ
250,000 บาท
250,000
นะคะเรายกขบวนไปให้หมดเลยคุณพี่เตรียมแค่อินเทอร์เน็ตไว้
ถูกต้อง
นะคะ
นอกนั้นเดี๋ยวเรายกขบวนไปให้หมดเลยรวมไปถึงเคาน์เตอร์ background ต่างๆนะคะรวมไปถึงชุดคอมพิวเตอร์นะคะอุปกรณ์การทำงานทุกอย่างเราจะจัดไปให้คุณลูกค้าทั้งหมดเลยและนอกจากนี้นะคะยังมีทีมเจ้าหน้าที่นะคะโปรโมทร้านให้ด้วยเนาะในขั้นตอนการเปิดร้านใหม่แน่นอนลูกค้ายังไม่รู้จักเลยว่าเอ้เราเปิดร้านเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เปิดร้านเนี่ยเป็นยังไงค่ะ
ที่ไหนเปิดร้านที่ไหนนะคะเราก็จะเป็นการโปรโมทและก็ประชาสัมพันธ์ร้านสาขาของคุณลูกค้าให้ด้วยโอ้โหเลิศมากๆเลยค่ะ
ค่ะโอเค นะคะ เดี๋ยวอยู่ในช่วงท้ายนะคะเดี๋ยวขออ่านเมนต์นิดนึงวันนี้มีท่านผู้ชมมาร่วมฟังกับเราอุ้ยเราชื่นใจมากเลย
ว้า ว ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวขอตอบเมนต์นิดนึงนะคะสวัสดีคุณพี่ศิริยาพรนะคะแฟลชสามารถใช้งานได้ปกติใช่ไหมคะในระบบของ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
The Letter ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
ใช้ได้ปกติค่ะ
ของเราใช้งานได้ปกติเลยนะคะถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็ทักหาในไลน์แอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ
ได้ค่ะ
ต่อไปนะคะ
โอเคน่ารัก
พี่อลิสานะคะสวัสดีค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แอดมินน่ารักนะคะดูแลระบบหลังบ้านดีจากสาขาระยองค่ะโอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเป็นตัวแทนนะคะขอบคุณแทนน้องแอดมินนะคะ
อ่า อืม
ตอนนี้น้องแอดมินคงกระโดดดีใจแล้วนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs> เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โห ค่ะก็ขอบคุณ พี่ๆสาขามากค่ะแอดมินน่ารักจริงๆค่ะขอบคุณพี่ๆศิริยาพรมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหนะคะอันนี้ก็คือพี่ๆสาขาของพวกเรานะคะถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทักเข้ามาในไลน์แอดมินได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ส่วนไหนบางทีน้องแอดมินอาจจะล่าช้าก็โทรได้เลยนะคะโทรเบอร์ได้เลยนะคะก็จะมีเบอร์
ค่ะ
support หลังบ้านนะคะทักในไลน์ก็ได้ขอเบอร์แอดมินมาเมมไว้
อ่า
เพราะบางทีน้องแอดมินอาจจะแบบแชทเยอะอะไรเงี้ยค่ะอาจจะดูไม่ทันก็สามารถโทรเบอร์ได้เลยน้องแอดมินก็จะ
ค่ะ
support ให้นะคะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ทาวินนะคะสวัสดีครับสาขาสุราษฎร์ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตทักทายนะคะ
พี่ๆสาขาน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้วันจันทร์ด้วยเนาะเป็นวันเริ่มต้นการทำงานเนาะ
ใช่ค่ะ อ๋อวันนี้วันจันทร์ ใช่ค่ะขอให้ลูกค้าแบบเยอะๆปังๆนะคะทุกท่านเลย
นะคะ ทุกท่านเลย
นะคะนี่ก็อยู่ในช่วงท้ายของเราแล้วนะคะเอาไว้เดี๋ยวเราจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้ก็
วันนี้เดี๋ยวเรา
ช่วง The Letter New นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะสัปดาห์หน้านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Letter New
ขอบคุณพี่ๆสาขาค่ะ